ไม่รอดแล้วค่ะ จับกุม 16 เด็กช่าง 2 สถาบันฝั่งธน ยกพวกไล่ฟันกันกลางถนน เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2568 พันตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์ ผู้กำกับสน.หลักสองพร้อมกำลังฝ่ายสืบสวนสน.หลักสองได้ทำการสืบสวนเพื่อพิสูจน์ทราบผู้กระทำผิด และติดตามจับกุมกลุ่มที่ก่อเหตุยกพวกตีกัน บริเวณแยกปากซอยเพชรเกษม 69 เขตบางแค กรุงเทพมหานคร โดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 9:10 น.ของวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ และได้ประสานข้อมูลกับสถาบันการศึกษาต่างๆ สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด 16 คนค่ะ แบ่งเป็นเยาวชนชายและหญิง 2 กลุ่ม 2 สถาบัน ประกอบด้วยกลุ่มแรก วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่อดังย่านเพชรเกษมจำนวน 7 คน ส่วนกลุ่มที่ 2 วิทยาลัยอาชีวศึกษาย่านท่าพระจำนวน 9 คน โดยทั้งหมดค่ะ ถูกแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาท และในส่วนผู้ที่พกอาวุธมีด ได้ถูกแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีด และผู้ขับขี่ค่ะ จะถูกแจ้งข้อหาจอดรถกีดขวางการจราจรเพิ่มเติมค่ะ และในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหา พร้อมเชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่ก่อเหตุมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินคดี และให้ทำทัณฑ์บน หรือข้อกำหนดเพื่อป้องกันมิให้กระทำความผิดอีก โดยวางเงินประกันไว้คนละ 3,000 บาท และได้เชิญอาจารย์ฝ่ายปกครองทั้งสองสถาบันมาหารือเพื่อวางแนวทางในการป้องกันเหตุ และให้ทางสถาบันทำทัณฑ์บนกับนักเรียนที่ก่อเหตุไว้ หากก่อเหตุซ้ำอีก ต้องพ้นสภาพนักศึกษา จากนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ให้นักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสองสถาบันทำการกราบขอขมาต่อผู้ปกครองในการกระทำผิดครั้งนี้ เพื่อสำนึกในความผิดและให้สัญญาว่าจะไม่กระทำความผิดซ้ำอีก ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN